สี่สามสอง Action.
พี่ลำลำหนึ่งจมอยู่ในน้ำหลายร้อยปีแล้ว เราเป็นนักประดาน้ำ เราจะไปเอาสมบัติออกมาจากเรือได้ เราจะรวยฮ่าฮ่าฮ่า นี่ไงสมบัติ อ้าว นั่นใครอ่ะ มาช่วยเรา
เราเป็นเต่ายักษ์เราสามารถกัดสมบัติออกได้
ดึงสมบัติ อะจริงเหรอ
ไม่จริงเราเป็นปลาดูเราปากยาวเราสามารถดูดสมบัติออกมาได้
ฮะ จริงเหรอ ไม่จริง เราเป็นปลาหมึกเรามีแขนเดียวเราสามารถดึงสมบัติออกมาได้ ฮะ จริงเหรอ จริง
ไม่จริง
ไม่จริง เราเป็นแมงกะพรุนเราลอยขึ้นไปข้างบนแล้วดึงสมบัติออกมาได้ ฮะ จริงเหรอ
ไม่จริง
จริง เราเป็นแมงกะพรุนเป็นปลาหมึกเรามีแขนเดียว
เรา เป็นปลาหมึก เราเราเป็นเต่ายักษ์เราสามารถกัดสมบัติออกไม่ได้
เราสามารถสมบัติ เราเป็นปลาหมึก
เราเป็นเราเป็นเต่ายักษ์เราสามารถกัดสมบัติออกมาได้
เราเป็นแมง
เราเป็นปลาจุเราปากยาวเราสามารถดูดสมบัติออกมาได้
เราเป็นปลา